สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับในมือถือ
គេមុំគឺលឹមវត្តណាមអែឡើយ
ยุคเตบอลนี่อะไรเลี่ยม
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เพียนโหยลูกเพียนโหย เพียนโหย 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 อ้ำโอ้
อากาศเย็นพี่น้องบรรยากาศยามเช้านี้ <laughs> ข้าว เกี่ยวเมื่อวานไม่มีที่ตาก <laughs> อีลุงตุงนังนะ <laughs> พี่น้อง อ่าก็
ไปปรับกี
<coughs> เพราะว่ามีพี่น้องเพื่อนบ้าน นู่แบ่งกัน
ទៅដល់ណាច់ណា
แบ่งกันตากคนละล็อกคนละล็อกคนละล็อกนู่นล็อกประมาณห้าสิบเมตร ล็อกประมาณห้าสิบเมตรแบ่งกัน <laughs> แบ่งถนนกัน ตากเขานะพี่น้อง แถบบ้านเรายังไวนะฮะ แถบแถบไปทางตำบลอื่นเนี่ยนู่นธันวาเขาถึงจะเก็บเกี่ยวเสร็จ ของเราก็อีกสองสามวัน ก็น่าจะเคลียร์หมดนะฮะพี่น้องทั้งทั้งบรรดาพี่น้องแล้วก็มีอีกหลายคนที่กำลังเมื่อคืนเห็นเขาเก็บเกี่ยวกันกลางคืนถึงห้าทุ่มกว่าเที่ยงคืนนะพี่น้อง รถเกี่ยวเกี่ยวกัน ทำกลางความดึก อากาศก็เย็น น้ำค้างลงมาจริงๆกลางคืนไม่ไม่น่าเกี่ยวแต่ว่า มีความจำเป็นเพราะรถเขาจะโยกย้ายไปที่อื่นเนี่ยก็ต้องเร่งเก็บเกี่ยวแต่ของเราได้เกี่ยวกลางวันเมื่อวาน เจอน้ำทะลักมาจากที่ไหนไม่รู้ มีน้ำเปิดมาจากฝั่งข้างบนจากน้ำแห้งแล้วไม่มีกลายเป็น เกี่ยวท่ามกลางที่มีน้ำมาเต็มท้องนาเลยพี่น้องตกใจ แต่ก็รถเกี่ยวเขามีความสามารถในการเก็บเกี่ยวอุ้มมาได้หมดนะฮะ สำหรับ คลิปใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง ได้ดูได้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ